เจออีกแล้วครับธนบัตรแบบนี้ใครมีดูดีๆครับมีราคาแพงนะครับมีราคาแพงกว่าปกตินะครับดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะฮะดูคลิปให้จบนะครับตรงไหนที่มีราคานั่นเองไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel เจออีกแล้วธนบัตรนะครับราคาแพงนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนด้วยนะครับว่าจุดไหนที่ทำให้มีราคาสูงกว่าปกตินั่นเองนะครับหลายคนครับคงแลกเก็บไว้อยู่หรอกนะฮะในส่วนของธนบัตรนะครับ ชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับแล้วก็ห้าบาทสิบบาทนะฮะซึ่งเป็นแผ่นเดียวกันธนบัตรชุดนี้นะครับเรียกว่าธนบัตรที่ระลึกนะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ แบบนี้นะครับหลายคนไปแลกที่ธนาคารมาใช่ไหมครับแต่ทุกท่านก็คงจะไม่สังเกตนะครับว่าธนบัตรลักษณะแบบนี้นั้นมีราคาแพงกว่าปกติในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับหากใครมีหรือต้องการให้นะฮะ Siam Channel ประเมินราคานั้นเดี๋ยวนะครับจะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็ ไอ ดี ให้นะครับแต่จุดความแพงนั้นอยู่ตรงไหนเพื่อนๆสังเกตให้ดีครับแน่นอนครับในส่วนของฝั่งซ้ายมือที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ก็คือนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะฮะของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าครับนี่ฮะจะมีนะครับตามยุคนะฮะที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับจะมีชนิดราคา หนึ่งบาทนะฮะอยู่ด้านบนนะครับแบงค์ตรงกลางนี้ก็จะเป็น ชนิดราคาห้าบาทนะครับแล้วก็ ล่างสุดนะครับจะเป็นชนิดราคาสิบบาทนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่านะครับธนบัตรนั้นมีขนาดใหญ่นะฮะ Siam Channel เลยจำเป็นต้องนะครับถ่ายแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับเรามาดูกันครับในส่วนของภาพด้านหลังนั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงผมบอกว่าจะมีราคานะครับแพงกว่าปกตินะครับภาพด้านหลังนั้นนะฮะอยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นในส่วนของภาพลำดับนะฮะเรื่องราวอันเกี่ยวเนื่องกับพระราชประวัตินะครับแล้วก็พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งส่วนใหญ่นั้นอยู่ภายใต้โครงตัวเลขเก้านะครับนี่จะเป็นเลขเก้านะครับเนี่ยเพื่อนๆครับเนี่ยสังเกตดูนะครับจะเป็นเลขเก้านะฮะเนี่ยเป็นเลขเก้าไทยนะครับเนี่ย นะครับเป็นโครงของเลขเก้านะครับหมุนมาอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ฮะไปอย่างนี้นะครับนี่คือธนบัตรที่ระลึกนะครับที่หลายคนยังเก็บกันไว้อยู่นะครับแต่หลายคนยังไม่เคยสังเกตนะครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นนะครับจะมีขนาดใหญ่นะครับอ่าเป็นขนาดใหญ่นะครับมีขนาดอยู่ที่นะครับ อ่า ยี่สิบสองจุดเก้า คูณ สิบสี่จุดเจ็ด เซนติเมตรครับ จ่ายแลกในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับพร้อมแผ่นพับนะฮะจะมีจะมีแผ่นพับด้วยนะครับที่เป็นชุดนะครับลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบ แต่เพื่อนๆสังเกตหรือไม่ครับว่าธนบัตรแบบนี้นั้นมีราคานี่ครับที่แพงกว่าปกตินั้นเป็นแบบไหนที่นักสะสมเขาเล่นหากันนั้นนะครับให้ท่านสังเกตดูตามผมนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับธนบัตรแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากนะครับแล้วก็นะทำให้มีราคาซื้อขายแพงกว่าปกตินะครับท่านสังเกตดูหมวดตัวเลขให้ดีนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูหมวดตัวเลขนะครับที่อยู่ในมือของท่านนะครับใครมีธนบัตรที่ระลึกแบบนี้นะฮะสังเกตตาม Siam Channel จะบอกนะฮะจะมีหมวดตัวเลขนะฮะจะเป็นหมวดเดียวกันนะครับสังเกตดูนะครับธนบัตรรุ่นนี้นั้นจะเป็นหมวดเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทจะเป็นหมวดเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ฮะจะดูสวยงามเป็นหมวดเดียวกันแบบนี้แต่สิ่งที่แตกต่างนั้นเพื่อนๆนะฮะพลิกกลับมาแล้วมาดูนะครับฝั่งด้านหลังนะครับ นี่ฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเป็นเลขที่ทะลุออกมาเห็นไหมครับซึ่งเกิดขึ้นได้ยากนะครับแล้วก็ทะลุออกมาทั้งสามเลยนะฮะ นี่ฮะตั้งแต่หนึ่งบาทนะครับห้าบาทก็ทะลุออกมาเห็นไหมครับเป็นตัวหนังสือสีแดงนี่ฮะแล้วก็สิบบาทก็ทะลุออกมาเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะทั้งสามจุดเลยนะครับหนึ่ง สอง สามจุดนะฮะซึ่งซึ่งต้องบอกว่าหายากพอสมควรนะครับในส่วนของธนบัตรที่นะครับอ่ามีนะครับเลขทะลุออกมาแบบนี้สังเกตดูให้ดีหน่อยนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับระวังไปเจอของลอกเลียนแบบบางคนบอกว่านะครับธนบัตรอาจจะไปแช่น้ำหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงสังเกตดูเอานะครับถ้าเราส่องเข้าไปแล้วถ้าเป็นหมึกที่ทะลุโดยธรรมชาตินั้นจะดูไม่ยากนะฮะนี่ก็จะเป็นธนบัตรที่ยังมีสภาพใหม่อยู่แบบนี้นะครับไอ้นี่เกิดขึ้นจากแม่พิมพ์พิมพ์ลงมานะครับสังเกตดูสามจุดนี้นะครับเพื่อนๆนะจุดที่หนึ่งก็คือนะครับนี่ฮะจะมีเลขทะลุอยู่ตรงของหมวดอ่าหนึ่งบาทแล้วก็จุดที่สองก็คือนะครับมีเลขทะลุออกมานะฮะของหมวดห้าบาทนะครับแล้วก็อ่า มีเลขทะลุออกมาของหมวดสิบบาทแบบนี้นะครับหากเพื่อนๆหาเจอนะครับอยากจะส่งมาประเมินราคากับทางช่องให้ Siam Channel ประเมินราคาให้นั้นนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel นะครับ ยิงไว้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็บอกในส่วนของ ไอ ดี ไลน์ ครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี นะฮะภาษาอังกฤษตัวเล็กพิมพ์ยาวไม่ต้องเว้นวรรคแล้วกันนะครับหากใครหาเจอนะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับมีราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ